เขาก็รู้สึกว่าเขาโล่งอก แล้วเขาก็ดีใจว่า ก็ยังมีหน่วยงานที่ไม่ทอดทิ้งเขาถึงแม้ว่าเวลาเนี่ยมันจะผ่านเป็นเวลา1 ปีแล้วนะคะ
ลำพังเพียงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งอาจไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับชุมชนที่นี่ได้มากเท่ากับการรวมกลุ่มเพื่อรับฟังและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความทุกข์ซึ่งกันและกัน ที่สำคัญยังเป็นการปรับเปลี่ยนทัศนคติของการอยู่ร่วมกันและประคับประคองให้ทุกคนสามารถก้าวผ่านพ้นความทุกข์ที่เผชิญอยู่ไปได้
Support group ก็คือเราก็จะให้ทางผู้นำชุมชนเนี่ยเขาคัดเลือกประชาชนหรือกลุ่มเป้าหมายที่มีความสมัครใจนะคะ มาเข้าร่วม แล้วก็คัดเลือกหมายถึงว่าคนที่ยังมีปัญหา คับข้องใจอะไรอยู่นะให้มาเข้าร่วมกลุ่มด้วยกัน แล้วก็มาพูดคุยกัน แล้วก็มาแชร์ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ว่าใครคนไหนสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรของเขาได้ก็ให้มาระบายให้มา หมายถึงเล่าให้ฟังโดยที่มีวิทยากรกลุ่มคือคุณทัศนีนะคะจะเป็นหมายถึงเป็นหัวหน้ากลุ่มในการที่จะทำงานเรื่องนี้ แล้วก็จะช่วยให้กลุ่มดำเนินไป แล้วก็อยู่ในหมายถึงว่าอยู่ใน กรอบเดียวกันในเป้าหมายเดียวกัน ก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะก็ทำให้กลุ่มรู้สึก ครั้งแรกในกลุ่มบางทีกลุ่มก็ความคิดเห็นก็ ขัดแย้งกันนะคะแต่หลังจากที่ทำกลุ่มแล้ว สมาชิกในกลุ่มเขาก็รู้สึกดีใจว่าเขาได้มีส่วนร่วมในนี้ แล้วก็ได้สามารถได้บอกว่าความรู้สึกตัวเองเป็นยังไง ได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างนะก็เป็นการช่วยเหลือทางด้านจิตใจกัน
หลังจากที่เราประเมินสุขภาวะแล้วเนี่ย เราก็พบว่า คนในชุมชนเนี่ย ยังมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน นะคะหลายชุมชนมีความคิดเห็นไม่ตรงกันต่างมุมมองแต่เป้าหมายของคอป.เนี่ย ส่วนหนึ่งลึกๆเราก็อยากจะเห็นความปรองดองเกิดขึ้นในประเทศชาติเรานะคะเราก็เลยใช้จัดกิจกรรมกลุ่ม อันหนึ่งก็คือกลุ่มประคับประคองนะคะ การจัดกิจกรรมกลุ่มประคับประคองอันนี้เนี่ยอย่างน้อยๆช่วยกันให้การสนับสนุนประคับประคองจิตใจของคนที่เผชิญกับภาวะวิกฤตหรือได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองตรงนั้นมันเหมือนกับว่าเอาคนมาเข้ากลุ่มเนี่ยมันเหมือนคนก็ หลายๆคนเนี่ย มันก็เหมือนหัวอกเดียวกันถึงแม้ว่าในช่วงแรกของบรรยากาศของกลุ่มช่วงแรกเราจะพบว่ามันก็จะมีบรรยากาศของต่างมุมมองอยู่แต่หลังจากกระบวนการกลุ่มตรงนั้นเนี่ยผ่านพ้นไปทุกคนมีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในเรือลำเดียวกันที่ทุกคนจะต้องเอานาวาตรงนี้เนี่ยนาวาของทุกคนเนี่ยไปให้ถึงฝั่งให้ได้ไปถึงความ สงบสุขในประเทศชาติให้ได้มันทุกคนก็เลยช่วยกำลังระดมความคิดความอ่านขึ้นมานะคะ
คนในชุมชนได้ระบายได้พูดกล่าวเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเราเกิดเหตุอะไรบ้างเขาก็ได้เล่าสิ่งที่เขาอยากเล่าไป หรือว่าได้บอกเหมือนได้รับปรับทุกข์ไปนะคะ
ข้อค้นพบประการสำคัญของคอป.หลังจากเหตุการณ์ความรุนแรงได้ผ่านพ้นล่วงเลยมาได้กว่า1 ขวบปี ชุมชนบ่อนไก่คือภาพสะท้อนเล็กๆอันเป็นตัวแทนของสภาพปัญหาที่ยังคงดำรงอยู่และยังคงต้องการกระบวนการเยียวยาทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายในปัจจุบัน
ปัญหาที่พบนี่นะคะก็สรุปได้ว่าการให้ความช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ย มันไม่ทั่วถึงไม่ว่าจะเป็นรูปเงินหรือสิ่งของเนี่ยบางคนก็ไม่ได้เลยแล้วบางคนก็ได้เพียงเล็กน้อยนะคะก็ ลักษณะที่มาทำเนี่ยเหมือนกับว่าทุกคนก็จะเฮโลโลกันมาทำพอทำเสร็จแล้วก็จากไปก็มีบางหน่วยงานที่มาถามข้อมูลมาถามอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็เงียบหายไปไปลงทะเบียนที่เขตปทุมวัน จนกระทั่งบัดนี้เขาก็ยังไม่ได้ทราบเลยว่าเขาจะได้อะไรบ้างทางเขตปทุมวันก็บอกว่าที่ให้ก็คือซ่อมแซม บ้านเรือนที่ไฟไหม้ทรัพย์สิน แต่บางรายเนี่ย ก็อย่างโดน M79 ทะลุหลังคาก็อาจจะได้รับความช่วยเหลือเพียงน้อยนิดหรือว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยเขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเขาเองนะ
อยากให้มีเรื่องของการประสานงานนะคะอยากให้มีเจ้าภาพหลักเนาะเพราะว่าอย่างเราดูในเรื่องสุขภาพแล้วตอนนั้นก็จะมีหลายๆหน่วยงานที่ลงมาดูในหลายๆเรื่องแล้วก็บางทีเขาก็จะไม่รู้ว่าเขาจะต้องไปตามเรื่องที่ไหนนะคะอยากให้มีหน่วยงานกลางขึ้นมาที่จะดูแลในเรื่องการเยียวยาหรือทุกๆด้านนะคะ
ครับคุณหมอครับกรณีที่บ่อนไก่นี่มันสะท้อนอะไรคุณหมอช่วยสรุปแล้วมันอาจจะได้เห็นภาพปัญหาอื่นๆที่มันยังไม่ได้พูดถึงกันอีกเยอะด้วย
ครับ จาก กรณีของการลงพื้นที่ที่บ่อนไก่นะฮะ
ครับ
เราได้ข้อสรุปอยู่3ข้อชัดๆเลยนะฮะข้อที่1ก็คือว่ากระบวนการในการที่จะให้การช่วยเหลือกับชุมชนที่รับการกระทบนี่นะครับ
ครับ
ไม่มีความเป็นเอกภาพเลย นะฮะนึกภาพนะครับว่าหน่วยงานไหนเข้าไปนะครับก็จะเข้าไปเองนะฮะไม่ได้ประสานกับใครเลย
อืม ครับ
นะครับเสร็จแล้วพอบางหน่วยเข้าไปนะครับไปรับปากว่าจะให้การช่วยเหลือนี่นะครับพอถึงเวลาแล้วก็หายไป ก็ทำให้ประชาชนเกิดความสับสนนะครับสับสนแล้วประชาชนบางคนนะครับถูกกระทบเนี่ยบางหน่วยเนี่ยสามารถให้ความช่วยเหลือไปถึงตัวนะครับแต่อีกหลายคนที่ถูกกระทบนะครับนะฮะไม่สามารถเข้าถึงหน่วยงานที่สามารถให้การช่วยเหลือโดยตรงนี่นะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเสียงสะท้อนนะฮะกับผู้ที่ถูกกระทบอย่างมากมายเลยนะครับว่าเอ๊ะทำไมตัวเรายังไม่ได้นะครับทำไมตัวคนนั้นได้เท่านั้นเท่านี้
อืม
มีไม่เท่าเทียมกันนี่นะครับนี่คือความไม่เป็นเอกภาพ
ฮะ
ของกระบวนการของการช่วยเหลือของฝ่ายราชการนะครับ
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้ต้องเรียนครับว่าเป็นอันหนึ่งที่น่าจะสรุปบทเรียนจากการ เกิดเหตุการณ์รุนแรงทางการเมืองแล้วเนี่ยกระบวนการช่วยเหลือเนี่ยครับไม่สามารถจัดได้อย่างเป็นระบบเลยเนี่ยน่าจะถือเป็นโอกาสในการที่จะพัฒนาระบบนี้ขึ้น
อืม
ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในครั้งต่อไปนะครับ
ครับ
อันที่สองครับผมเรียนครับว่าการให้การเยียวยาเนี่ยนะครับยังไม่มีกระบวนการที่มันได้ซึ่งการครอบคลุม
อืม
ผมเรียนนะครับว่าประชาชนที่เล่า สิ่งที่ได้รับนะครับผมต้องเรียนว่านั่นเป็นแค่เบื้องต้นของการเยียวยาเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
นะก็คืออย่างที่เรารับทราบว่าใครที่ถูกเหตุการณ์นะฮะน้ำท่วมนะฮะแล้วก็ได้รับเงินไปคนละ 5,000 บาท 2,000 บาทนะครับผมต้องย้ำนั่นคือเบื้องต้นแล้วต่อไปนะครับมาตรการการช่วยเหลือที่ต้องตามมาก็ต้องมีมากกว่านั้น
ฮะ ครับ
แล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยถูกกระทบอย่างไรแล้วแนวทางการช่วยเหลือน่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยผมต้องเรียนว่าสิ่งเหล่านี้นะครับยังไม่มีการมองกันอย่างได้มาตรฐานนะครับนะฮะมากกว่านั้นก็คือถึงขั้นมีการพูดกันในช่วงหนึ่งสังคมว่าผู้ที่เสียชีวิตนะควรจะรับเงินชดเชยกัน10
อืม อืม
ล้านบาทนี่นะครับก็เป็นปัญหาใหญ่ทีเดียวนะครับว่า
อืม ครับ
ต้องถึงขนาดนั้นหรือไม่
อืม
นั่นคือความหมายเลยว่าการให้การ ช่วยเหลือนะฮะต่างๆนะครับยังไม่ได้มีการเซตกันอย่างชัดเจนนะครับ
ประเด็นนี้ก็สำคัญเพราะว่าหลายๆฝ่ายก็พยายามจะช่วยคป.เองก็มีอำนาจอยู่เท่านี้นะไม่ได้ถือเงินเองด้วยนะ
ครับ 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 อ๋อไม่มีเลยครับ
ไม่มีอำนาจอันนั้นด้วยอันนั้นก็เป็นกลไกภาครัฐเขาก็ตั้งหน่วยงานขึ้นมาเฉพาะทำหน้าที่เยียวยาเหมือนกันแล้วก็พูดถึงตัวเลขตัวเงินอะไรต่างๆที่ลงไปเยียวยาจริงๆอันนั้นก็เป็นหน้าที่ที่ทำไป
ครับ ครับ
มาตรฐานการเยียวยาจริงๆเนี่ยถ้าจะพูดให้สมบูรณ์เพราะคุณหมอบอกยังไม่สมบูรณ์
ยังไม่สมบูรณ์ครับ
คำว่าสมบูรณ์เนี่ยมันคืออะไร
ครับ ผมเรียนนี่นะครับว่าเรามีตัวอย่างนะครับ
ครับ ครับ
จากต่างประเทศนะครับอย่างเช่นจากกรณีของแอฟริกาใต้
ครับ
นะจากเซียร่าลีโอนนะครับนะฮะรวมทั้งหลายประเทศนะครับ
อืม
ที่มีเหตุการณ์รุนแรงนะฮะที่เกิดการขัดแย้งทางการเมืองแล้วก่อให้เกิดการเสียชีวิตต่างๆนี่นะครับจริงๆแล้วนะครับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเขามีการสรุปนะฮะแนวทางไว้แล้วระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ว่าการจะมาใช้กับแต่ละประเทศนะครับมันต้องมีการคล้ายๆปรับให้มันเหมาะสมนะฮะกับสภาวะการของแต่ละประเทศกับทางด้านของสังคมวัฒนธรรมนะครับของแต่ละประเทศเพราะฉะนั้นโดยหลักการใหญ่นะครับในเชิงของระดับนานาประเทศนะครับเขาจะมีมาตรฐานอยู่ระดับหนึ่งผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ
อืม ครับ
จากการที่ทางคอป.ได้มีทีมวิชาการทำงานตรงนี้อยู่เนี่ยนะครับเรามีข้อมูลอย่างนี้ครับว่าเขาจะมีการมองการฟื้นฟูเยียวยาเนี่ยหลายด้านมากเลย มีทางด้านร่างกาย มีทางด้านจิตใจที่รับทราบกันแต่มากกว่านั้นครับก็มีการเยียวยาในเชิงสัญลักษณ์
ครับ หมายความว่า
เช่นว่าจากเหตุการณ์นี้นะครับเกิดมีการเสียชีวิตกันอย่างมากมายนี่นะครับเพื่อให้การลดซึ่งความขัดแย้งลดซึ่งความโกรธแค้นนี่นะครับก็จะมีการตั้งอนุสาวรีย์นะครับหรือว่าตั้งอะไรบางอย่างที่เป็นเชิงสัญลักษณ์เนี่ยนะครับให้เกิดทุกฝ่ายนะครับเกิดการยอมรับ
อืม
นะว่ามันเป็นความผิดพลาดอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
อืม ครับ
เราก็มายอมรับความผิดพลาดซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วเอาความผิดพลาดนี้เป็นบทเรียนในการแก้ไขปัญหาครั้งต่อไป
ครับ
งั้นความรู้สึกของคนที่รู้สึกว่าสูญเสียนี่นะครับจะรู้สึกว่าจะได้รับความเคารพ
อืมอืม
ยอมรับ
ครับ
มันจะลดซึ่งความขัดแย้งตรงนี้ได้มากทีเดียว
ครับ
แต่เหตุการณ์ของเมืองไทยเรานี่นะครับยังไม่มีเลยครับผม ยังไม่มีฝ่ายใดออกมาตอบรับสิ่งเหล่านี้เลย
ของเรานี่อาจจะเป็นกรณีที่ต่างออกไปหมายความว่าประเทศอื่นนั้นความขัดแย้งจบแล้ว
ใช่ครับผม
ของเราความขัดแย้งมันยังดำรงอยู่
ถูกครับ ถูกต้องเลยครับ
เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นข้อจำกัดที่ทำให้คปอาจจะทำงานยากกว่าที่อื่น
ถูกครับ ถูกครับ
นะแต่ว่า
อันนี้เห็นด้วย
เอาเป็นว่าในหลายๆประเทศนี่เขาใช้เวลา